สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องคุณลักษ์ พักผ่อนนะคะ หลังจากวันนั้นที่เราเอามะยงชิดลงมาจากต้น แล้วมันสุกหมดแล้วค่ะ เนี่ยค่ะที่เราเลือกมานี่นะคะ มันเปรี้ยวค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำมะยงชิดลอยแก้วนะคะ ก็จะใช้มีดตัวนี้นะคะ คว้านเม็ด อันนี้ปอกเปลือก น้ำตาลเราใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวนะคะ ปริมาณขึ้นอยู่กับว่านี่เปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อย ถ้าเปรี้ยวมากก็ใส่เยอะๆนะคะ แล้วก็ใบเตยสำหรับต้มน้ำ เดี๋ยวเรามาเตรียมมะปรางกันก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะคว้านนี่นะคะ เราจะปอกเปลือกให้เป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เราจะเอาเม็ดออก นี่นะคะ วิธีทำเราจะทำแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราลองเอามีดนี้ปอกเปลือกต้องใส่ถุงมือค่ะ มันลื่นมาก ไม่ถนัดอ่ะแล้วมันก็กินเนื้อเยอะด้วยนะคะ เราเอาเปลือกหมดแล้วนะคะ แล้วเราก็จะคว้านเม็ดข้างในนี้ออก เราก็จะตัดตรงนี้นะคะ แต่อันนี้เราไม่ทิ้งนะคะ เราเอาไว้นี่ เอาไว้เวลาเราใส่ในน้ำเชื่อม ตัดหัวตัดท้ายนะคะ แล้วนี้เราก็เอามีดเนี่ยค่ะ เข้าลงไป ค่อยๆหมุนนะคะ ค่อยๆหมุน หมุนให้มันติดเม็ดเลยค่ะ นี่นะคะ ค่อยๆหมุน พอครบรอบเสร็จแล้ว เราก็มาหมุนด้านนี้นะคะ เข้าไปเลย มีดคว้านเข้าไป แล้วก็คว้าน แบบนี้นะคะ ทำจนมันชน ค่อยๆเบาๆนะคะ เนี่ยค่ะ ให้มันโยกแบบนี้ เราต้องดันเม็ดออกนะคะ เราควาน นะคะ มันโยกแล้ว เราก็ดันออกด้านนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เม็ดออกมาแล้วเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเราเตรียมทั้งหมดเนี่ยค่ะ เราจะทำแบบนี้ทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตทำก่อนนะคะ นี่นะคะ เราก็คว้านเม็ดออกหมดแล้ว อันนี้ประมาณ สามสิบ ลูกค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมน้ำเชื่อมกันนะคะ ไปค่ะ เราเอาน้ำเปล่าใส่ในหม้อนะคะ แล้วก็เอาใบเตยใส่ค่ะ ใบเตยบ้านเรามีเยอะ ใส่ลงไปเยอะๆ เคล็ดลับที่จะทำให้อร่อยก็คือ เราต้องต้มน้ำเนี่ย ให้น้ำเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวก่อนนะคะ มันจะได้หอมใบเตยค่ะ เดี๋ยวเรารอน้ำเดือดก่อนนะคะ แล้วเราค่อยน้ำตาลใส่ ทุกคนคะ ขั้นตอนนี้นะคะ บอกเลยว่าหอมมาก หอมใบเตยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาใบเตยที่ต้มนะคะ ออกแล้วเราจะเอาน้ำตาลใส่นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะทุกคน น้ำเป็นสีเขียวนะคะ เราใส่น้ำตาลลงไปเลยค่ะ ปริมาณน้ำตาลอยู่ที่ว่าเราชอบหวานมากหวานน้อยเราใส่ได้เลยนะคะ แต่ถ้ามะยงชิดเราเปรี้ยว เราใส่เยอะได้เลยค่ะ แค่นี้พอละ เราคนนะคะ ให้น้ำตาลละลาย ตอนนี้เราปิดไฟแล้วนะคะ เราพักให้น้ำเชื่อมเย็นก่อนนะคะ ตอนนี้น้ำเชื่อมของเราก็เย็นแล้วนะคะ ตอนต้มน้ำเชื่อมลืมบอกค่ะว่าใส่เกลือด้วยนะคะ ใส่แค่ปลายช้อนค่ะ นี่นะคะ แล้วก็เอามะยงชิดใส่ภาชนะของเรา แล้วเราก็ตักน้ำเชื่อมใส่ ใส่ให้ท่วมตัวมะยงชิดเลยนะคะ จริงๆเราเอาไปลงใส่ในหม้อก็ได้นะ แต่ว่าอันนี้เราจะเอาไปแช่เย็นค่ะ เนี่ยค่ะ นะคะให้ท่วมอย่างนี้นะคะ ให้น้ำท่วม แล้วเดี๋ยวเราเอาเนี่ยค่ะ ไปแช่เย็นไว้หนึ่งคืน ก็ทานได้เลย แต่ถ้าเราใจร้อน เราไม่แช่เย็น เราเสิร์ฟกับน้ำแข็งค่ะ นี่นะคะ เราตักน้ำเชื่อมใส่ถ้วยนี้เลย
เสียงหมาหน้าบ้านเห่าจังเลยค่ะ
แล้วเราใส่น้ำแข็งค่ะ ถ้าเป็นน้ำแข็งป่นยิ่งดีนะคะ แต่ว่าเราไม่มีค่ะ เรามาจากช่องฟรีซ เป็นแบบนี้ นะคะ น้ำแข็งลงไป นี่นะคะ ก็จะได้มะยงชิดลอยแก้ว ส่วนที่เราทำอันนี้ เราจะไปแช่เย็นไว้หนึ่งคืนนะคะ แล้วเราก็ออกมาทานได้เลย อันนี้ เราจะทานเลย นะคะ อันนี้ค่ะ เราจะทานเลย เดี๋ยวเราจะต้องชิมน้ำแข็งก่อน เพราะคุณลักษ์ ชอบกินน้ำแข็งค่ะ อืม ฟินมาก มันใหญ่ขนาดนี้คำเดียวได้ไหมคะ เอาเลยนะ อือหือ น้ำเชื่อม หอมมากค่ะ หอมใบเตย อีกลูกนึง อ้าปาก อื้อหือ แล้วคำใหญ่ อากาศร้อนอย่างนี้นะคะ และหน้านี้เป็นฤดูของมะยงชิดนะคะ เรามาดัดแปลงแบบนี้ อร่อยดีนะคะ เดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย